ของฟรี ของฟรี อะไร อะไร เสียงจากไหน ข้างล่าง โอ้โหกำลังยิงกันเลย ปล่อยให้ยิงหมดก่อนนะฮะ แล้วค่อยลงไป โหดร้ายมาก ใครบอกอะไร นี่ไง ช่วย ช่วย ล้ม ล้มสิ ล้ม ไม่ล้มอีก ฮึบ นี่ ล้ม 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 ใครเรียกกอร์ดอน อุ้ย
Gordon!
กอร์ดอน
I had a feeling I'd find you here.
ฉัน สังหรณ์ว่าจะพบคุณที่นี่นะ
I've got Dr. Kleiner in a safe spot.
ฉันจะกันด็อก เตอร์แคนเนอร์ไว้ที่จุดปลอดภัยนะ
Now we can join up with Barney.
เราจะไปร่วมกับบาร์นี่ได้แล้ว
There's a command center downstairs.
มีจุดศูนย์กลางควบคุมอยู่ด้านล่าง
I'm hoping to find information about generator locations.
ฉันหวังว่าจะได้ข้อมูลตำแหน่งเครื่องกำเนิดพลังนะพร้อมยัง
Ready? Let's go.
ไปกันเถอะ มาต้องไปหาห้องกำเนิดพลังใช่ไหม อ๋อฮะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มาอย่างนี้เลย มาอย่างนี้เลย ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้โห โห โห โอ้ย เปลี่ยนอะไรตอนนี้ เฮ้ย เกือบตาย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ไง มาแล้วตัวหนึ่ง นี่ นี่ หมดยัง ตรงนี้ล่ะ ทำไมต้องทำ ห้องไว้อย่างเงี้ย
You'd better reload.
คุณน่าจะเปลี่ยนกระสุนใหม่ อ๋อ เออ ต้องไปทางไหนนะ ทางนี้ใช่ไหม โอเคนะ อันนี้ล่ะ ไม่มีอะไร โอเค เพิ่มเลือด เอาให้เต็ม เลือดเราเต็มแล้วนะฮะ เดี๋ยวแต่เพิ่มอันนี้ 75 อ่ะ เอาปืนไหน เฮ้ย เอาระเบิดไปกิน เรียบร้อย นี่ไง
Okay, this is it.
โอเค นี่แหละ
You take that door.
คุณเอานั่นไป ด็อกเตอร์ ฉันเอานี่นะ เอาอะไรอะ แบ่งอะไรกัน
Well, we're in luck.
เรายังโชคดีนะ
There's a generator in the square outside.
มีกำเนิดพลังงานในด้านนอกจุด
We're trying to disable as many as we can to loosen the Combine's grip on this sector.
จัตุรัส เราต้อง ปิดมันให้ได้มากที่สุดเพื่อ ความปลอดภัย ของ
It'll take me a few minutes to expose the core, then I'll need you to hit it with a burst from the gravity gun.
เกาะ คงใช้เวลา 2-3 นาทีนะ ถ้าฉันอยากให้คุณระเบิดมันด้วย
In the meantime, watch my back.
ปืนแรงดูด แล้วก็คอยระวัง ให้ฉันด้วย
We were looking to join you, Dr. Freeman.
เราจะเข้าร่วมกับคุณนะ ดร.ฟรีแมน ใช่
Let's go.
ไปกันเถอะ เราต้องไประเบิดใช่ไหมจะใช้พลังงานดึงดูด อันนี้เหรอ ปืนแรงดึงดูดต้องใช้ปืนเนี้ย ทางไหนเอาทางนี้ กลับมาที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย
They saw us.
เฮ้ย
Hurry.
พวกมันเห็นเราแล้ว เดี๋ยวเข้า แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ขอของก่อน แป๊บ ได้ของเยอะเลย ไหนไหนอะไรมา นี่ไง
This shouldn't take too long.
ใช้เวลาไม่นานหรอก ทันทีที่เครื่องกำเนิดพลังงานปิด ฉันจะเปิดประตูแล้วเราจะ
As soon as the generator's down, I'll open that gate and we can get out of here.
ออกไปจากที่นี่ ได้ ได้โอเค เปลี่ยนกระสุนไว้
It's a standard panel.
นี่เป็นแผนควบคุมมาตรฐานนะ
Come on, come on.
เร็วเข้าเร็วเข้า มันมาจริงไหมเนี่ยไอตัวเนี้ย ต้องช่วยใช่ไหม แล้วเจอมีตัวอะไรมาหรือเปล่าอยู่ไหน
Yeah, sorry, Doc.
ขอโทษทีด็อกเตอร์ เฮ้ย ไอตัวนี้มันจะปล่อยลงมา รู้นะ
Over here!
นั่นไง มันจะปล่อยมา ไปรอกัน นำทางไปฟรีแมน หน่วยพิทักษ์พลเมือง อยู่ไหน ข้างบนเนี่ยเหรอ ใช่อย่างนั้น เรียบร้อย เร็ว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 เฮ้ย อันนี้ ไอ้นี้ ได้อยู่ เอามานี่ อยู่ไหน เฮ้ย ทางโน้น เอาไป อีกอันนึง อีกอันนึง นี่ เรียบร้อย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง เอานี่มา ฮึบ นี่ไง อีกตัวหนึ่ง นี่ หมด มันจะมาทางโน้นอีกอะ ใช่ไหม บอกแป๊บเดียวคือนานอะ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว มาดิ มาดิ เฮ้ย เอาระเบิดไป ป้องกันฉันด้วย เฮ้ย มันขว้างกลับมา มันขว้างกลับมาได้ด้วย นี่ นี่ เอาเข้าไปด้วยกันก็โดน2ตัวไปดี นี่ นี่ไง นี่ไง ลูกซองระยะไกล แบม แบม ตัวนึง อีกตัวหนึ่ง ทำไมมันอยู่ไกลอย่างวะเนี่ย นี่ โอ้โห 3ตัวรวด สุดยอด มันอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย นี่ไงมาละ ตรงนู้นก็จะมา ตรงนี้ก็จะมา เฮ้ย ปืนนี้สุดยอด เอามา ตูม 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 ตอนนั้นไม่เกาะด้านนอกนะ แบม ไม่โดน นี่ระยะไกลไป ไม่ตายอีก ไม่ตายอีก กระสุนมันยิงยากไปไหนวะเนี่ย อยู่ไหนอีก เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้มา โจ้ ต้นไม้เฉย นี่ ไม่โดน ต้องเอาปืนนี้ ตรงนู้นก็จะมา ตรงนี้ก็จะมา ออกไป ออกไปนู่นเอาให้หมด เอาให้หมด หมดยังหมดแล้วนะ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อธนู เอามาใช้อยู่ใช้ เปียว มันเก็บได้ไหมอ่ะ อ๋อใช้แล้วใช้เลย คุ้มกันฉันด้วยตอนที่ฉันใส่กระสุน ก่อนด้านในกำลังมา ไหนอีกไหนอีกทางนู้น โอ้โหโอ้โห มาดิ ต้องเอาให้หมดทุกตัว ฝั่งนู้นก็มาอีก โอ้ยโดนอยู่แต่ว่าไม่โดนแล้ว ลูกซองระยะใกล้ลูกซองยาละใกล้ลูกซองยาละใกล้ ยาละอะไร ก็มาดี เดี๋ยว เยอะไปเยอะไปละเริ่มเยอะไปละ ข้างหลังคุณ เริ่มเยอะละเริ่มเยอะละ
Okay, core's go.
โอเคเปิดแกนกลางได้แล้วใช้ปืนแรงดึงดูดนั่นกอดอน อันนี้เหรอ โอ้ยเอาละฉันจะเปิดประตู โอ้เยอะเยอะเยอะ โอ้เยอะเยอะเยอะ ประตูเปิดแล้วเร็วกอดอน โอ้ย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 เยอะเยอะ
Okay, Barney should be on the far side of that.
โอเค บ้านนี้ควรอยู่ด้านที่ไกลไปจากที่นี่นะ ของนั่น
Well, there used to be a bridge here.
ดี เคยมีสะพานอยู่ที่นี่นะ
Let me see if I can scout a new path.
ขอดูหน่อยว่าฉันจะสอดแนวทางใหม่ได้ไหม
Ah, wait for me here.
รอฉันที่นี่นะ สักลงไปเอาของข้างล่างอะขึ้นมาได้ไหม มันจะขึ้นไม่ได้เลยอะ โอ้โห ต้องขึ้นไปนู่นแน่เลย เหลือคนเดียวจากมากี่คนวะ ตอนนั้นน่าจะเยอะอยู่นะ เลือดเหลือ21ด้วย เหลือน้อยมาก ไปเอาเลือดไม่ทันรีบมาก่อนสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเกาะไปแล้วเรียบร้อย ไง เราต้องไปทางนู้นใช่ไหม
Hey,
เฮ้ย
looks like we might be able to get through down there.
เราก็ ว่าเราจะไปที่นั่น ได้นะ
Let's head that way.
มุ่งไปทางนั้น
No!
เฮ้ยไม่ มุ่งไปทางนั้น มุ่งไปทางไหนอะกอดอนวิ่งออกไปจากที่นี่เอาเรียบร้อย อ๋อ ไปไงอะเอาทางนู้นทางนู้น ไม่นะอาเล็กโดนจับไปแล้ว เอาของมาแป๊บ ต้องการของมากเลย เก็บได้ไหมเนี่ย ดูดแป๊บดูดแป๊บต้องการของมากตอนนี้ ขาดของ อันนี้เป็นทางลับหรือเปล่า อาโจะ อาโจะทางนี้ไม่มีต้องไปทางนี้ โอเคเอาชิบหายเปิดไม่ได้ เดี๋ยว เอาไงอันนี้เหรอ โอเค นึกว่าเปิดไม่ได้ ของไม่แตกด้วย ต้องเปิดดูทุกกล่องเผื่อมีของ ออกไป มันมีเสียงอะไรแถวนี้ โอเค เฮ้ยตัวนี้ไอตัวนี้ อ่ะ ไม่มีแล้วนะ น่าจะหมดแล้วไอตัวนี้ นี่ไง ต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม เอาตรงนี้ลงมา แล้วก็ขึ้นทางนี้ ใช่ไหม เดี๋ยว อ่ะทางนี้ เกะกะโอ้ยอะไร อะไร ไปแล้วไปแล้วไม่ต้องเข้ามา นี่ไปไกล ยังจะเข้ามาอีกใช่ไหม ไม่เข้าแล้วโอเค ตรงนี้ล่ะมีอะไรไหมตรงนี้มันไม่จะมีอะไรเลย เอาทางเดิม นี่ เฮ้ยโอ้โหตัวนี้มาอีกแล้วเยอะด้วย เข้ามา นี่ นี่ หมด หมดสักที รำคาญเสียงมากเลยตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เอาไปใช้ต่อได้ นี่ เอาของหล่น ไม่นะ <laughs> ของหล่น มันต้องลงทางนี้แน่เลย ตัวข้างบนก็มีอีก โหยิ่งกว่าจะตาย โคตรอึดเลย กว่าจะตายโคตรอึด ไอ้พวกนี้โคตรอึดเลย เลือดเหลือ6ด้วย ต้องการเลือดมาก ขอเลือดหน่อยก็ดีนะ อ่ะยังไงก็ต้องลง โอ้โหโอ้โห โอ้โห อย่าเพิ่งมานะมีเลือดให้ไหม โอ้โหไม่มีด้วย เลือดเราตกไปข้างล่างอะทำไงเดี๋ยว เฮ้ยอันนี้ เดี๋ยวต้องพังก่อน นี่ไงเลือดเอามานี่ เอามานี่อีก156ก็ยังดี กระสุนครบหมดแล้วนะเปลี่ยน ให้หมดก่อน เดี๋ยวจะไม่มีเวลาเปลี่ยน โอ้โหตรงนี้ก็มีนี่หว่า อันนี้ต้องเอาออกใช่ไหม นี่ ถูกแล้ว นี่ไงนี่ไงอึดใช่ไหม โอ้โหโคตรเยอะ ไม่ยุ่งดีกว่า ไอ้ตัวนี้อย่าพยายามไปโดนพิษมันนะโดนแล้วเลือดเหลือหนึ่ง ถ้าเกาะไม่มีคือชิบหายอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาบ้างนะเนี่ย เริ่มเอาตัวพวกมั่วๆมารวมกันแล้ว อันนี้ก็ได้วะ อ่ะ อันนี้คือมาเอาของเฉยๆใช่ไหม อันนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่เกี่ยว น่าจะเอาของเฉยๆแล้วก็มาทางนี้ทางนี้ ให้ลงข้างหน้าแน่เลย อย่ามายุ่งไป นี่ ใช้ปืนนี้แหละดีสุดสู้กับซอมบี้ ข้างหลังไอตัวนี้ไอตัวนี้จะไปยุ่ง อะไรยังตามมาอีก อันนี้ก็มาของเหมือนกัน ตาย เอ้ยเฮ้ยโอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง
Warning. Blood toxin levels detected. Automatic medical engaged.
เลือดเหลือหนึ่ง
Administered.
ตายยังโอเคตัวพวกนี้ตายละ เดี๋ยวต้องขึ้นทางไหน ต้องไปทางนู้นเหรอ นี่ไงทางขึ้น โอ้ย โอ้ยเลือดเหลือหนึ่ง มันยังมาดักเราอีก แน่ตัวพวกนี้ เลือดเหลือ31 41นี่ไม่ต้องยืดเอากลับขึ้นไป ทางนี้เหรอ น่าจะถูกทางละ ถ้ามีทางลงก็แปลว่าน่าจะถูกทาง อันนี้คือกล่องอะไร เรียกว่าเป็นของ โอ้โห แต่ละคน อะไร อยู่ไหนวะเนี่ยเหมือนจะให้ไฟกับบอสอีกเลย เดี๋ยวนะ ทางนู้นหรือเปล่าทางเปิด มันจะเป็นทางเปิดให้เรา เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ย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  ใครขว้างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครขว้างมา ขว้างมาทำไมขว้างมาทำไม โอ้โห ไปได้ไหมเอาไปได้อยู่ อันนี้ก็ดักอยู่ได้ แม่ ยิงให้หมดระเบิดโอ้โหเลือด โอ้ยอะไรยิงใครยิงอยู่ไหนอยู่นี่ เหมือนยิงในแถวเนี้ย นี่นี่นี่ นี่ไง <laughs> นัดเดียว เอาทั้งสองเอาให้เต็ม เอาให้เต็ม อันนี้เต็มละเหลืออันนี้75อ๋อได้65นี่ไง นี่ ยิงปืนนี้ยากมากเลย ออกไปจะไม่มีที่ นี่ โอเคได้ละต้องกดอีกไหม อย่าบอกนะต้องไปกดอีก อ่ะ ไปแล้วต้องไปกดอีกโธ่ ขึ้นก็ได้ ผมกลัวตกมากเลย ไม่อยากขึ้นมาใหม่มันไกล เอาลูกซองอะไรวะ เอาขึ้นไปทางไหนอะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ยังไงปืนกลกับลูกซองระยะไกล ไปทางไหนวะ นี่ยังไงทางมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ นี่ หมด ไปลูกซองมาเหมือนเดิม เอาแล้วตรงนี้ไปไงวะเนี่ย ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ละ ไปทางโน้นไปทางโน้น ดึงมาทำไมวะเนี่ย ดึงกลับทำไม แล้วก็มาทางนี้ ได้ละ อะไรใครยิงอีก กว่าจะหมดโห ตรงนี้ ต้องให้โดดไปตรงนี้หรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย เฮ้ย ไปมาไล่ มันไปยังไงโธ่ นี่ ไปทางโน้นหรือตรงโน้นไม่บันไดเอาตรงนี้ไม่บันได แหมไม่เห็น โอ้ยโอ้ยเอาอันนี้ก่อน ขึ้นมาแล้วค่อยมายิง โอ้โหกระสุนกระสุน นี่ไงหมด ขว้างระเบิดไป นี่ นี่ไง เฮ้ยมันจะยิงถังระเบิดเดี๋ยวไม่เอา ตรงนี้เหมือนจะไปได้ โอเค ฮะ ตาย ทางนี้เหรอ ใช่ทางไหมเนี่ย นี่ ต้องลงแน่เลยตรงนี้ ปั๊บ หาถูกทางแล้ว ต้องทางนี้แน่ๆ โดดได้ไหม มานี่ จะมีคนมาไม่เอ่ย ไม่อยากปล่อยเลย เอาอยู่นี่
Dr. Freeman!
ดร.ฟรีแมน
Barney said you were on the way.
บาร์นี่บอกว่าคุณกำลังเดินทางมาน่ะพวก
We get split up by snipers, and he's pinned down in a warehouse up ahead.
ซุ่มยิงโจมตีเราอยู่ พวกเราต้องแยกย้ายกัน
Go ahead.
แล้วบุกเข้าไปในตรวจค้นในโกดังข้างหน้าน่ะ
He's relying on you. Lead on, Freeman!
นำทางไปฟรีแมน
Here goes.
นำทางอยู่แต่ไปไม่ได้ไปกันเถอะ ฮะ
Lead on, Freeman!
บอกว่ามีคนซุ่มยิงอยู่ คนซุ่มยิงอยู่นู่น อุ้ย ฉันติดอยู่นี่ ใคร ติดอะไร โอ้ยมันเล็งเรา ต้องหลบนะ ฮึบ อาโจะ อาโจะ อ่ะยิงแล้วก็รีบวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง หลบ ถ้ามันมีสไนใช่ไหมเราก็มีหน้าไม้ แต่มันไม่เห็นละ มันไม่ให้เรายิงแน่นอน ฮึบโอ้โหตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มี ปึ๊บปึ๊บ อ่าฮะ ต้องไปทางไหนเนี่ย อุ้ยทะลุมันยิงทะลุ ไม่ใช่ทางนี้ต้องไปทางนี้ ปึ๊บปึ๊บ
You're Barney's old friend, aren't you?
คุณเป็นเพื่อนเก่าของบาร์ นี่นี่ใช่ไหมบางทีคุณอาจ
Maybe you can help him.
ช่วยเขาได้
Snipers trapped him up on that warehouse roof.
พวกส้มยิงทำให้เขา ติดอยู่บนหลังคาของ
He was going for a cache of grenades, but I doubt he can get to them now.
โกดังนะเขากำลังจะ ขึ้นไปที่เก็บระเบิดฉันคิดว่าเขาคงได้มันแล้วด้วย
Go on, Dr. Freeman.
ไปเลยดร.ฟรีแมน
Wait for me, Dr.
ที่เก็บระเบิดรอฉัน
Freeman. I'll come with you.
ด้วยดร. ฟรีแมนฉันจะไปกับคุณไม่ต้องไป
Over here!
อยู่ นี่แหละ
Anything you say, Doc.
แต่คุณเลยด็อก อยู่นั่นแหละดีแล้ว โอ๊ย นี่บัง นี่ไง ต้องไปจัดการกับคนซุ่มยิง หน้าที่เยอะเหลือเกิน โอ้โหตายยาก เอาลูกซองมา ช่วยด้วย มีใครอยู่ตรงนั้นไหม อะไร มันเรียกมันมีใครเรียกแต่ไม่เห็น ตรงนี้ล่ะ ต้องเปิดได้อยู่ เปิดไม่ได้สักกัน โอเค อันนี้อะไรอะ คนนอนช่วยด้วย
Help!
ของฟรีช่วยด้วยช่วยด้วย
We thought we'd be safer down here.
เรา คิดว่าเราปลอดภัยเมื่อ อยู่ในข้างล่างนี่นะ
Little we know the place was infested.
เราไม่ทราบว่าเลยจะมี พวกมันอยู่เต็มไปหมด
The rest of them headed upstairs.
พวกที่เหลือมุ่งไปที่ชั้นบนแล้วพวกเขาอาจจะ
They took their chances with the snipers.
ถูกซุ่มยิงแล้วก็ได้ฉันเชื่อว่าพวกเขายังอยู่ที่นั่นนะ
I guess they're still up there.
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ มาบอกเราแล้วก็ตายไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลอดภัยตรงไหนวะเนี่ย ข้างล่างไม่ปลอดภัยเลยฮ่าฮ่าอย่างนั้นละโอ้ย ไอตัวนี้ไอตัวนี้ เยอะไปแล้วนะ ตรงนี้เปิดได้ อ่ะ น่าจะเปิดให้คนที่ตามเรามาเข้ามาได้ โอ้โหโอ้ โหเยอะเยอะไปนะ เยอะไปบางที
Cover me while I reload.
โอ้ยโอ้ย โยนเข้าไปได้ไหม มันอยู่ตรงเนี้ย โยนเข้าไปได้นะ เฮ้ย โอ้มันจัดการได้อยู่นี่ เอามาเอามานึกว่าจะจัดการไม่ได้มองไม่ เห็น
Over here!
ทางนี้ เดี๋ยววะ มองไม่เห็น เอาอยู่ไหนอะ เอา ต้องขึ้นทางนี้เหรอ
Over here!
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
Gordon, I can't move.
กอร์ดอน
These snipers got me pinned down.
ผมไปไม่ ได้มีคนซุ่มยิงจ้องผมอยู่นะ
Gordon, lob a couple grenades.
กอร์ดอนโยนระเบิด สัก 2 ลูกสิคงเก็บมันได้หมดอ่ะ
That'll clear them out.
นี่เหรอ โยนเข้าไป โยนเข้าไปอีก โยนเข้าไป หมดแล้วนะ หรือต้องไปทางโน้นวะ น่าจะทางนี้ เอาอ๋ออยู่นี่ โอ้ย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  เดี๋ยวแต่ละที่โอ้ยโอ้ย
Blood loss detected.
ไอตัวนี้ไอตัวนี้ ไม่ต้องเลย ตรงไหนตรงไหน โอเค
Gordon, take out these snipers, would you?
กอร์ดอน จัดการพวกซุ่มยิงแล้วได้ใช่ไหม
All right, thanks, Gordon.
อ๋อโอเคขอบคุณ กอร์ดอน
Now let's clear out of here.
ตอนนี้เราออกไปจากที่นี่กันเถอะ ยิงอะไรอ่ะ กอร์ดอนช่วยด้วย มีนกมาติดด้วยนะ ช่วยก่อนก็ได้อ่ะ หมดแล้ว
You're quite the returning hero these days, Gordon.
ตอนนี้ เหมือนคุณเป็นวีรบุรุษที่กลับมาช่วยเลยกอร์ดอน บางทีมันก็ช่วยตัวเองได้ไหมเนี่ยลงมาข้างล่างก็จบละ เอาหาย
Over here!
ทางนี้ อ๋อ เหยื่อล่อมันแรงยังอยู่กับเราอยู่เลย ระเบิดแป๊บ ฮะ ไปต่อเชิญครับ โอ้ได้กระสุนฟรี ไปเลยบาร์นี่
Let me get this gate. My civil protection status still gives me limited clearance.
ผมจัดการประตู เองตำแหน่งของ CY Protection ช่วยผมได้นิดหน่อยนะ
Did you hear a cat just now?
ตอนนี้คุณได้ยินเสียงแมวหรือเปล่า
That damn thing haunts me.
เรื่องนั้นมันตามหลอกหลอนผมนะ เอามาอันหนึ่งก็ได้ เอาทางนี้ ไปนู่นแล้วกัน เอาเลือดมา เฮ้ย โอ้ โห
Watch the headhunters, Gordon!
ระวังด้วยไอ้ตัวเกาะหัวนะกอดอน